ครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับเพิ่งเลิกงานแล้วก็ขับมาจากกะเปอร์นะครับมาลาดกูดก็คือที่นี่เขาก็จะมีพวกเทียนวันเกิดอะไรเงี้ยแล้วก็มีเค้กผมก็เลยเออลองมาที่นี่นะครับผมก็ร้านเปลี่ยนไปเยอะเลยก็จะรับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็จะรับลูกค้าด้านนอกนะครับจะไม่เปิดข้างในตอนแรกก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้มานานแล้วครับก็ ร้านกาแฟตรงนี้อยู่ที่ลาดกูดครับเมื่อก่อนก็ประชุมอะไรเงี้ยจะก็จะมาแวะประจำแต่เดี๋ยวนี้ก็ เนื่องจากโควิดผมก็ไม่ค่อยได้มาแล้วครับมันมาน้อยลงนะครับผม ก็เดี๋ยวรอเค้กนะครับผมให้เขาแต่งเขียนหน้าให้แล้วก็ เดี๋ยวซื้อเทียนไปด้วยครับ
ปีนี้ไทยฮอนด้าไม่ได้เลยอะ
จะได้ฮอนด้า
นี่มันเป็นเทียนนะแล้วเป้นี่ไม่ต้องจ่ายแล้วมั้ง
สามสี่ปีนี้เข้า
ใช่แล้วแปลว่า
มันบอกให้หกสิบสาม
อ๋อ
เอาไปเปิด
ไม่ต้องพี่เทียนนะ ไม่ต้องเลยนะ
เออ มาที่เอาจุดปังเบี้ยให้ผอม
อ๋อ
เอามาพอกินข้าวแล้วเบี้ยต้องกินก่อนข้าว
ของกินเหรอ
อันนู้นไอ้ไรอะไปนั่นนำ นำเบี้ยไปในตู้เย็น พอเห็นเป็นผลไม้ไม่กล้ากิน มันก็เหมือนน้ำ
อ้าวพ่อเป่า
เอาน้องรอมาได้
เอาร้องไงเอาไปร้องไง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณพ่อ
เป่าไปหมดนั่นแหละเออ
ช่องไอ้เปียวงั้นน่ะ